ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture แหล่งรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ที่คุณชื่นชอบ วันนี้เรามีสิ่งพิเศษสุดๆ มานำเสนอนั่นก็คือการกลับมาของตำนานที่หลายคนรอคอย 2025 Mitsubishi Pajero กลับมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่พร้อมด้วยสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดและความหรูหราที่โดดเด่น รถ SUV คันนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองทั้งนักผจญภัยและผู้ที่มองหาความสะดวกสบายในการเดินทาง มาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน เพียงแค่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งและความทันสมัยของ Pajero โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟหน้า LED ทรงเฉียบคมและเส้นสายที่บึกบึน ทุกองค์ประกอบบ่งบอกถึงความพร้อมในการลุยทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่โดดเด่นทำให้ Pajero คันนี้พร้อมลุยทุกอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะได้สัมผัสถึงความหรูหราขั้นสุด เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมการตกแต่งด้วยลายไม้และวัสดุพรีเมียม สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและหรูหรา หลังคาพาโนรามาซันรูฟเปิดรับแสงธรรมชาติทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกโปร่งโล่งและใกล้ชิดธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ที่นั่งรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนพร้อมพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทริปครอบครัวหรือการผจญภัยในวันหยุด ที่ตำแหน่งคนขับคุณจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีล้ำสมัย หน้าจอแสดงผลดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ และยังสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ส่วนหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายควบคุมการนำทางเพลงหรือการโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงคุณภาพสูงตลอดเส้นทาง ในด้านขุมพลัง Pajero ปี 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ให้กำลังมากกว่า 280 แรงม้าไปจนถึงรุ่น Plug-in Hybrid PHEV ที่มอบทั้งสมรรถนะและความประหยัดพลังงาน ระบบไฮบริดนี้สามารถสลับการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินได้อย่างราบรื่น ทำให้คุณได้รับทั้งความแรงและความคุ้มค่า และแน่นอน Pajero ยังคงรักษาสิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนานเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อขั้นสูง Super Select 4WDII ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย รองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายกรวดหรือหิมะฟีเจอร์ Hill Descent Control และ Electronic Locking Differential ช่วยให้การลงทางลาดชันปลอดภัยยิ่งขึ้น และกล้องมุมมอง 360 องศาทำให้การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดเป็นเรื่องง่ายดาย ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Pajero ใหม่มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่น Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning และ Automatic Emergency Braking รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและถุงลมนิรภัยรอบคัน ให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือผจญภัยในธรรมชาติ และถ้าคุณชอบการเดินทางไกล Pajero ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบปรับอากาศ Tri-Zone Climate Control ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมในทุกที่นั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง และเบาะหลังที่สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ นอกจากนี้ Pajero ยังมีความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัมทำให้การพ่วงเทรลเลอร์หรือเรือเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะเดินทางบนถนนในเมืองหรือสำรวจเส้นทางใหม่ๆ Pajero จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจด้วยระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน และยังช่วยเพิ่มความเงียบในห้องโดยสารทำให้ทุกการเดินทางสบายยิ่งขึ้น 2025 Mitsubishi Pajero คือการกลับมาของตำนานที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย พร้อมที่จะพาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัด และสร้างความทรงจำใหม่ๆไปด้วยกัน ถ้าคุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ Pajero อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive Culture เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวและคอนเทนต์สุดพิเศษจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า